โอ้ ทีนี้ก็พามาดูครับ น้ำซิ่งดินด่วนหรือว่า พี่วุฒิครับ โอ้ขับรถไถทำทางครับผม ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X น้ำซิ่งครับ <coughs> วันนี้ก็พามาอยู่กับทีมงานโชว์หนึ่งเช่นเคยครับพี่น้อง กับเล่นขี้โคลนโอ้โหยุบ ว้ายพี่วุฒิ เราต้องหลบพี่วุฒิดีๆนะทุกคน ไม่งั้นพี่วุฒิจะแกล้ง นี่ครับออกตัว โดนดันตูดทุกคันครับไม่ต้องห่วง พี่วุฒิ เราต้องหลบพี่วุฒิก่อนไม่งั้นจะโดนแกล้ง นี่อาชีพเก่าของพี่วุฒิครับ แม่งานนี้พี่วุฒิมาช่วยอีกหนึ่งแรงครับขับรถไถ เราต้องมายืนหลบไกลๆครับ มาแล้วทีมงานรถหกล้อครับผม ทางออกนี่ค่อนข้างจะยากนิดหน่อยครับเพราะมันลื่นกับโคลน โดนดันดากทุกคันครับ งานนี้ทีมงานรถหกล้อครับเล่นโคลน นี่มันเห็นไหมมันลื่นครับ Control ด้วยอาจารย์ชูครับผมอยู่กับเจ้าส้มลายนะทุกคน อยู่กับทีมงานโท1ครับ แหมงานนี้มีแต่โคลนทั้งนั้นทุกคนโคลนไม่ใช่น้อยนะครับนี่ ไป นี่ครับ โดนดันตูดทุกคันครับงานนี้ มันลื่นครับ โอ้โห โอ้โหงานนี้มีลั่นครับ แปดแปดเลย พี่ต้อมเมยใจเย็นครับโอ้ส่วน พี่วุฒิหรือว่าดำซิ่งดินด่วนครับโซโล่รถไถเองครับ ตามมาด้วยหมอตาลครับผม หาลายมองหาลายมองหาลาย <laughs> จะไปลายไหน พลัง240ครับ ผู้โด่งดังขับรถไถ <laughs> งานนี้ครับสนุกสนานครับทีมงานรถหกล้อทุกคน เล่นโคลนครับ <laughs> เล่นกรี้ โดนดันตูดไหม โอ้โห งานนี้ครับ อื้อหือ อื้อหือ อื้อหืองานนี้ครับ โอ้โห แบตโทรศัพท์เหลือ 5% power bank อยู่บนรถไถเอ้ยอยู่บนรถ เราต้องไปเอา power bank ก่อนนะทุกคน อ่ะ มาต่อครับโทรศัพท์เกือบแบตหมด แม่ดีนะวิ่งไปเอา power bank ทันครับ แหม่งานนี้ครับฟูโซ่ครับ น่าจะเป็นเครื่อง225อู้ งานนี้ครับ มีลื่นมีลื่น มีลื่นมีลื่น อ้าว ตามมาด้วยน้องบักนาวครับ เป็นไหนเป็นไหน เป็นจังไหนคือทำปากจากสั้น <laughs> อ้าว
เตะเบิร์ดหรอกเว้ย
อย่าให้ตูดแตกนะ
รถมันไปจอดแล้วไอ้ตัวแตกอ่ะ
ท้องเสียท้องเสีย
ทำทางดีๆหน่อยอ่ะ
เอาสั่ง
ทางดีๆหน่อย ดีดีเยี่ยมมาก
เนี่ยลูกพี่สั่งลูกน้อง <laughs> ลูกน้องสั่งลูกพี่ <laughs>
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้มาต้องเป็นประโยชน์แบบนี้หน่อยไม่ใช่มายืนถ่ายแต่คลิปอย่างเดียว
ว่ายด่าไพ่อะ <laughs> ด่าไพ่อะ
ตรงนั้นก็ปาดออกหน่อยนะเป็นพุงอ่ะปาดออกหน่อย
ลูกน้องสั่งลูกพี่ ลูกน้องสั่งลูกพี่ แม่ก็วิ่งไปเอา power bank ไม่ทันแบตเหลือ 4% ไหม โอ้ ยาบจะนับ ลื่นไหม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ